สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Tiktok นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินในส่วนของแอป Tiktok นะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นการเชิญเพื่อนนะครับอ่าอันนี้มาดูในส่วนของชื่อของผมนะก็จะเป็น Ad Intarasit ศูนย์สอง นะครับ โอเคแล้วก็คลิกเข้ามาในส่วนของตัวนี้นะครับ ได้เงินหลักๆเนี่ยเราดูวิดีโอมันได้วันละพันกว่า สองพัน กว่าคะแนนนะครับแต่ว่าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราเอาคนของครอบครัวเราที่ยังไม่เคยเล่นนะมาลองเล่นนะครับหรือว่าสมัครเองดูนะครับก็จะได้อยู่นะ มันจะมีทั้งเฟซแล้วก็ ไลน์นะครับเราเราสามารถใช้ทั้งสองอันได้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ผมผมผมเอาอีกอันนึงผมมาสมัครนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ได้คะแนนขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยได้ขึ้นมา สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับก็คือสองล้านแปดแสนคะแนนนะ ในส่วนของการดูให้มันเพิ่มเช็คอินยอดแต่ละวันเนี่ยอันนี้ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับในส่วนของการดูนะครับ แล้วก็จะได้คะแนนเพิ่มในส่วนของตัวนี้นะครับ อ่ะในส่วนของถ้าใครจะต่อผมก็อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้แล้วก็รหัสเชิญไว้นะครับเพราะว่าตัวของผมเนี่ยที่ผมสมัครมาปุ๊บ คือเราเรากรอกตามลิงก์ที่สมัครมานะครับแล้วทีนี้ อ่ามันต้องให้ใส่โค้ดเชิญเพื่อนอีกทีหนึ่งนะถึงจะได้นะแล้วก็มันจะมียืนยันทางเบอร์โทรนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของรหัสนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะนี่ครับมันก็ขึ้นมาให้ละ G หนึ่ง G หกหนึ่งเจ็ดห้าสี่สามแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ สามารถประกอบได้นะ หลักๆมันก็ได้จากเชิญเพื่อนนั่นแหละที่ได้เยอะนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ส่วนของการดูวิดีโอผมก็ดูไปอ่ะเกินสี่สิบนาทีละได้มา มันขึ้นมา สองพัน กว่าแต้มนะครับที่ได้นะ อ่ะก็จะประมาณในส่วนของการถอนตอนนี้ก็เพิ่มมาใหม่นะครับมีPromptPay แล้วก็ธนาคาร True Money Wallet นะครับ ในส่วนของวันนี้ผมก็เพิ่งถอนไปนะครับก็คือสิบห้าบาทนะเดี๋ยวดูการถอน ก็ตัวนี้นะครับสิบห้าบาท อ่ะก็สิบห้าบาทอันนี้เราได้จากกรอกรหัสเชิญเพื่อน ก็ได้แปดสิบนะแล้ว แล้วก็ได้โบนัสหรือเปล่าตัวนี้ จากการเชิญเพื่อนนั่นแหละได้มา ทั้งสองอันนะครับก็ได้มา สองร้อยรวมเป็นสองร้อยแปดสิบ ก็มีประมาณนี้ ก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะของแม่ผมมากรอกอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ตัวนี้ไหมเนี่ยสามร้อยสี่สิบนะ อ่ะก็รอลุ้นไปนะครับ ตอนนี้ยอดก็เพิ่งเพิ่มมานะครับอันนี้ดูจากเวลาก็ได้นะเพิ่งทำนะครับ อ่ะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ของผมอยู่ที่ ยอดเงินเข้าเนี่ย ยอดคะแนนเข้าก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีฮะวันที่สามสิงหาคมนะครับ แต่ว่าคลิปที่ผมจะลงก็ลงในวันพรุ่งนี้นะ ก็คือน่าจะเป็นวันที่สี่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วนของแอป Tiktok ก็เราสามารถเอามาหาเงินได้นะครับ อันนี้ผมผมถอนไปแล้ว น่าเจ็ดร้อยบาทนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันนำมารวมกันนะ หรือเปล่า แต่ว่ารวมๆเนี่ยถอนน่าจะประมาณเก้าร้อยบาทละ อ่ะก็ประมาณนี้ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ